สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ นี่นะครับ ลูกไก่น้ำหนึ่ง ชุดที่ 1 นะครับ อยู่กับแม่ไก่ที่มีเดือยนะฮะ เดือยขาวครับ แม่ไก่ตัวนี้เดือยขาว ช่วงนี้ พ่อไก่ตัวนี้เดือยก็เริ่มยาวเท่ากับแม่ไก่แล้วนะครับ คึกมากนะครับ หูขาวนิดๆ นะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้เชื้อมาจากไหนนะครับ เสียงเมื่อกี้ก็เป็นเสียงของลูกเจ้าเสือนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกของเขานะครับ ฟักแล้วนะครับ ลูกชุดแรกของเขานะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าสนนะครับ ลืมบอกชื่อไปนะครับ นี่ครับ เจ้าสนน้ำหนึ่งนะฮะ เป็นไก่เหลืองนะฮะ ไก่เหลืองสวยครับ เดี๋ยวเก็บเป็นพ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็ FC ก็รอลูกๆ เขานะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกของเขาเนาะ กำลังอยู่ในอะไรอะ อยู่ในกรงฟักเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่นะครับ นี่ก็เจ้าเบียร์นะครับ เจ้าเบียร์แก่นะครับ 8 ปีแล้ว นี่ครับ ลูกของเจ้าสนน้ำหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ออกมา ออกมาให้ FC ดูหน้าหน่อยสิ นี่ครับ มีสีเหลืองหลายตัวนะครับ เอาออกมาให้ดู นี่ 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 ออกมา ออกมาลูก นี่ครับ นี่ครับ หน้าตามอมๆ แบบนี้ก็ได้แม่นะครับ ได้แม่เยอะนะครับ มอมๆ หน้าตาจะมีจุดๆ มอมๆ อย่างนี้ครับ ได้แม่นะครับ ได้แม่เยอะนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ แบบนี้คือได้พ่อนะครับ นี่คือเหมือนไก่ป่าเลยนะครับ หัวจะไม่มีจุดๆ นะครับ เอาตัวอย่างมาให้ดู แบบเนี้ย แบบเนี้ย นี่ครับ หัวจะเป็นจุดๆ นะครับ จุดๆ ดำๆ คือได้แม่เยอะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้พ่อเยอะ นี่ครับ ตัวนี้สีเหลืองครับ เดี๋ยวโตมาก็น่าจะเหลือง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะเหลืองครับ แต่ว่ามีจุดๆ โอ้ อึแรก ไปอยู่กับแม่นะ เด็กแข็งแรงก่อน ตัวนี้เหลืองมากครับ <laughs> ตัวนี้เหลืองมากนะครับ ส้มๆ เลยครับ นี่ เราดูเขาโตนะครับ นี่ครับ มีอยู่กี่ตัววะเนี่ย ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดตัวนะครับ ประมาณหกเจ็ดตัวนะ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาเขาโตมาจะแบ่งก็ เดี๋ยวค่อยแจ้งให้ดู เดี๋ยวค่อยแจ้งให้นะครับ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ